รักคำเดียวคงไม่พอ เปิด 6 ดาราชายให้เกียรติแฟน ผู้หญิงหากจะรักใครสักคน คงไม่ต้องการคนที่ร่ำรวย หรือว่าเป็นไฮโซนะครับ ขอแค่รักกันจริง แสดงออกอย่างชัดเจนทำให้ทุกวันมีความสุข ยิ้มได้ก็พอครับ คนที่ 6 เต๋อ ฉันทวิชช์คบกับใหม่ดาวิกามาได้ 4 ปีแล้วครับ แต่ก็ยังคงบอกรักแฟนในทุกวัน ภูมิใจในตัวแฟนสาวมาก เอ่ยปากชมเสมอว่าใหม่สวยมาก สวยที่สุด แต่ก็ไม่หวงแฟนครับ เพราะมั่นใจในความรักที่มีต่อกัน และการวางตัวที่ดีอยู่แล้วของใหม่ จึงไม่มีอะไรต้องห่วง
ส่วนใหญ่เขาจะเอารูปมาให้ผมดูนะครับว่าผมชอบอันไหนรูปไหนอะไรเงี้ยครับก่อนที่เขาจะลงอะไรเงี้ยครับก็มีบ้าง
เคยถาม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหนือความคาดหมายครับเพราะว่าทุกรูปที่มีมันสวยมากทุกรูปเลยครับมันก็แบบเหมือนเรื่องไม่ถูกต่อให้เป็นรูปไหนก็โอ้โหก็สวยอยู่แล้วอะครับ
ส่วนใหญ่องค์ประกอบอะไรมันสวยคะในรูปอะค่ะ
แบบครับ
แบบ
แบบสวยที่สุด
แบบสวยที่สุดเลย
แบบสวยมากครับที่เหลือเป็นแค่ส่วนประกอบที่มาเสริม
ด้านใหม่บอกว่าพี่เต๋อนั้นปากหวาน ชมเก่ง ดูแลดี และพร้อม support กันอย่างเต็มที่ครับ คนที่ 5 ณเดชน์ คุกิมิยะ พระเอกซุปตาตัวท็อปกับญาญ่าอุรัสยา นางเอกเบอร์ต้น เป็นคู่ที่หน้าตาหล่อสวย แถมฮอตมากๆครับ ไม่ได้รักแค่ผิวเผิน หรือว่าสร้างกระแส แต่ว่ารักจริงหวังแต่งนะครับ วางแผนไกลถึงอนาคต ให้เกียรติฝ่ายหญิงด้วยการพาไปเจอครอบครัว ไปไหนมาไหนก็มีพ่อแม่ไปด้วย เป็นสุภาพบุรุษมากๆเลยแหละครับ คนที่ 4 บอย ปกรณ์ ชัดเจนตั้งแต่ก้าวแรกประกาศจีบเฟย์พรปวี เพราะว่าชอบทุกอย่างที่เป็นเฟย์ครับ และค่อยๆทำความรู้จักกันเป็น step จนล่าสุดขยับ status มาใช้คำว่าแฟนอย่างเป็นทางการทำเอาพื้นที่ส่วนตัวของบอยอย่าง IG เต็มไปด้วยรูปแฟนสาว แสดงให้รู้ว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับเธอ จริงใจสุดๆครับ
คำว่าแฟนมันก็เป็นคำหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มันมีการขยับมากขึ้นนะเดี๋ยวรอถึงจังหวะหรือเวลาที่มันพอเหมาะสม ซึ่งบางทีเราก็บอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึก แล้วก็มันเป็นความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายด้วย ถ้าเมื่อไหร่เขายอมเป็นแฟนผม ผมก็ไม่ปิด
คนที่ 3 หมาก ปริญ ครองรักสม่ำเสมอกับคิมเบอรี่มานานถึง 8 ปีเต็มแล้วครับ โดยหมากประกาศชัดว่าผู้หญิงคนนี้แหละคนสุดท้ายในชีวิต มั่นใจในความรักที่มีต่อกัน ด้านคิมเวลาให้สัมภาษณ์ถึงหมากทีไร แววตาและใบหน้าก็จะยิ้มแย้ม พูดเสมอว่าพี่หมากดูแลเอาใจใส่ดี เขาเป็นคนที่แคร์และให้เกียรติคิมมากๆ อะไรที่ทำแล้วคิมไม่สบายใจจะไม่ทำครับ คอยเป็นกำลังใจให้กันในทุกๆวัน คนที่ 2 แดนวรเวชรักต่างวัยที่ลงตัว คบหากับแพตตี้มานานถึง 10 ปีแล้วครับ ชัดเจนเสมอต้นเสมอปลาย บอกคนนี้แหละแม่ของลูกผมในอนาคต เป็นผู้หญิงที่อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยมากที่สุด
นึกถึงแพตตี้จริงๆครับ เพราะว่าในใจผมมีแต่เขาเท่านั้นเลย
เวลานึกอะไรก็นึกถึงแต่
แพตตี้
เวลาเหนื่อยๆแค่ได้มองเธอเขาก็มีความสุขแล้ว เช่นเดียวกับแพตตี้ครับที่รู้สึก happy และอบอุ่น มีพี่แดนมาเติมเต็มในทุกๆด้านของชีวิต เป็นมากกว่ารัก แต่คือครอบครัวไปแล้วครับ คนที่ 1 ฮั่น อิสริยะ คบกับจียอนมานานหลายปีแล้วครับ แต่ก็ยังมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนสาวได้ประทับใจอยู่บ่อยๆ นั่นก็เป็นเพราะฮั่นนั้นอยากทำให้จียอนมีความสุข ชอบที่ได้เห็นเขายิ้ม เห็นเขากินอะไรอร่อยๆ พร้อมกับวางแผนที่จะสร้างอนาคตร่วมกัน ซึ่งจียอนเองก็เลือกคนไม่ผิดครับ รู้สึกได้ว่าทุกการกระทำของเขาทุ่มเทเพื่อเธอมากๆ ยังไงก็ขอให้สาวๆ ได้เจอผู้ชายแบบนี้ในชีวิตจริงกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีอยู่แล้วก็ขอให้แฮปปี้ตลอดไปนะครับ